นี่
3 ถุง 100เลยบาง
ช่ำๆเลย อันนี้หัวแพะ อัสสลามุอะลัยกุมครับคลิปนี้ผมพาทุกคนมาเดินตลาดเราะมะฎอนนะครับย่านอ่อนนุชนี่ตลาดเอี่ยมเลยของคาวของหวานของทานเล่นของกับข้าวร้านสินอดเพียบไปเดี๋ยวไปเดินดูกันนี่ร้านนี้ของหวานเต็มเลยนะครับใครอยากลองกินเป็นขนมต้มจิ้มก็มีนี่อันนั้นเป็นสาคูนะครับ นี่ครับใครหากับข้าวร้านนี้เลยนะมีเยอะมากมีเป็นผัดเป็นต้มก็มีนะครับ นี่ ดูดิกับข้าวเยอะมากนี่พะโล้ ร้านไก่ทอดอะครับ
ค่ะ ไก่ทอดไก่ต้มน้ำปลาไก่เขย่า
นี่มีไก่เขย่าด้วยนะ
ได้ค่ะ
นี่ขนมบาเยียนะครับใครยังไม่เคยลองนะมาลองได้ นี่ข้าวขาวัววัดดานะครับก็มาเหมือนกัน ช่ำๆเลย ดูดิ กล่องละ80 บาท นี่ครับบาร์บีคิวเนื้อ20นะไก่18 บาท มีซูยีด้วยนะครับ10 บาทเองอะ ซาโมซ่านะกับปอเปี๊ยะทอดนะครับนี่กำลังลงเลยร้อนๆ
เดี๋ยว
ห่อหมกนะมีรวมมิตรทะเลไข่แมงดาก็มีเหมือนกันนะ กำลังปิ้งเลย นี่ร้านบะหมี่แห้งนะครับสลามอะลัยกุม
กุ้งสลามจ้า
ขายชุดละเท่าไหร่ครับบัง
35 40จ้าบาง
35 40นะพิเศษ40ใช่ไหมครับ
จ้า35 3 ถุง
นี่
100เลยบาง
เขามีเป็นเส้นเหลืองเส้นเขียวมีหมดเลย
ใช่บาง
ขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันจ้ะ
ขายทุกวันตลอดเลยเราะมะฎอนเลยนะ
จ้า
อ๋อทำร้านอินชาอัลลอฮ์
รอเลยบาง
มาลองได้นะครับ ร้านขนมปังทอดนะครับนี่ขายยังไงครับมะ
ชุดเล็ก20ค่ะชุดใหญ่ 40
ก็คือเป็นขนมปังหน้าไก่ทอดอย่างนี้นะมานะ นี่สวัสดีกุมครับ สบายดีนะครับ นี่เจอกันทุกปีนะครับตลาดเอี่ยมสมบัตินะ ขายอะไรบ้างครับเนี่ยบาง
วันนี้มีปอเปี๊ยะเหมือนเดิมปอเปี๊ยะปลาท่องโกลูกชิ้นปลา
อ๋อนี่มีปอเปี๊ยะปลาทังโกแล้วก็ลูกชิ้นปลานะ นี่มาลองได้นะครับ อันนี้ร้านมูซาเป็ดย่างนะครับบะหมี่เป็ดข้าวหน้าเป็ดก็มีนะครับ นี่ร้านโกะกูข้าวมันสูตรไก่ตอนนะครับมีข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดนี่สลามอะลัยกุม ข้าวมันกล่องละกี่บาทครับบาง
ข้าวมัน40 บาทครับข้าวมันเนื้อทอด60 บาท
40 บาทนะแต่ถ้าเป็นเนื้อ มีเนื้อทอดด้วยนี่เพิ่งเคยเห็นนะข้าวมันเนื้อทอดมาลองได้นะครับ60 บาท นี่เป็นแซนด์วิชหรือเป็นสลัดโลก็มีเหมือนกันนะครับนี่ร้านโจ๊กนะใครอยากกินเบาๆก็มีเหมือนกันนะครับเป็นโจ๊กไก่สับไก่เส้นไก่ก้อนมีหมดเลยร้านซุปเนื้อนะครับ ชุดละ100นะ นี่ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับชุดละเท่าไหร่ครับ
ชุดละ50จ้า
ข้าวเหนียวมะม่วงชุดละ50นี่ครับซูชิ5 บาทนะ10 ชิ้นแถม1ไปอีกถูกมาก ใครอยากกินแพะคนขายแพะอัสสลามุอะลัยกุม
ว่าอะไรคุณสลามครับ
นี่บังขายแพะอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่แพ้อย่างเดียวเลย
มีอะไรบ้างครับ
มีตอนนี้มีเมนูแพะทอด
นี่
เป็นขาเลย
อันนี้คือเป็นแพะทอดเลยขายยังไงอ่ะ
เป็นซี่โครงแพะเนี่ยขีดละ70 บาท
กิโล70 บาทนะ
ใช่แล้วถ้าเป็นแบบขาแพะเป็นชิ้นเงี้ยขีดละ85 บาท
นี่
หัวแพะ
อันนี้หัวแพะ
ใช่ครับไปพร้อมน้ำแกงแบบนี้เลย
ใครชอบกินหัวแพะนะเนื้อมันจะมีตรงแก้มใช่ไหมบัง
ใช่ครับ
นุ่มๆเนาะ
เยอะเยอะอยู่
และนี้ครับ
แล้วก็นี่เป็นแกง กุลมาแพะ
โอ้ทำร้านน่ากินมาก
หมดแล้ว
หมดแล้วอันนี้คือจองเหรอ
ใช่ใช่อันนี้แบบเหมือนแบบ
โอ้ทำร้านลิสกีดีมากนะ
ช้าไปนิดนึง
ขายทุกวันไหมบัง
ขายทุกวันครับ
ขายทุกวันนะ
ใช่ครับ
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ่าย 2 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น
2:30 ถึง 6 โมงเย็นมาได้เลยนะร้านคนขายแพะนะครับ
ใช่ครับ
นี่ใครอยากกินข้าวยำก็มีเหมือนกันนะครับเครื่องเยอะมากเลยนะ นี่เป็นเคบับอะไรครับกะ
เคบับไก่ทอดค่ะไก่
เคบับไก่ทอดชุดละเท่าไหร่ครับ
ชิ้นละ50ค่ะ
50 บาทนี่
ได้เลยจ้า
น่ากินนี่อันนี้ร้านขนมปังอีกร้านหนึ่งนะครับ20 25เองอะถูกมาก สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
นี่ กุ้ยช่ายทอดนะครับ ร้อนๆเลย ขายยังไงครับบัง
2 ชิ้น 30จ้า
2 ชิ้น 30 บาทนะนี่ เพิ่งขึ้นนะครับ ห่อหมกนะครับใครหากับข้าวได้เลยนะกล่องละเท่าไหร่จ๊ะนี้
45จ้า
นี่ชุดละ45นะครับ นี่ครับร้านปลาหมึกย่างนะครับเริ่มต้น15 บาท20 บาท35 บาทนะ โอเคครับเอาเป็นว่าใครอยากหาของกับข้าวและสินอดมาได้เลยนะที่ตลาดเอี่ยมสมบัติย่านอ่อนนุชนะครับแล้วก็ของขายเพียบเลยพ่อค้าแม่ค้ามุสลิมเราก็เยอะมาอุดหนุนกันนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์